แม่เข้ามาเลยครับ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับท่าน
เชิญค่ะ
ในนามของโรงเรียนและคณะกรรมการสถานศึกษา
โอ้
คณะครู
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลย
เอ่อ ช่วยสิบเตียง
โอ้
และในขณะเดียวกันเห็นประสานบอกว่าต้องการรถตู้
ขอรถ เพราะว่าจะขนคนย้ายประมาณ
เออไม่ใช่
รถหกล้อ
เจ็ดสิบคน
เอ่อรถหกล้ออีกสองคันพร้อมทั้งคนขับครับท่านครับ
ครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ
ครับช่วยกันครับ เราชาวโนนสูงศรีธานี
นะพี่น้องเรามามา
ศรีธานี
อะไรก็บอกได้นะครับหมายถึงคนขับรถ
นะครับ หมดไหม
หมดไหมครับหมดไหม
รถก็ได้นะ
แบ่งแบ่งกัน
อาจารย์ทางนี้ก็ได้
รถก็ได้นะ รถก็ได้
ครับนี่ก็ได้ครับ
ไม่หมด ไม่หมด ไม่หมด
ก็เพิ่งประสานกันมาเช้าเนี่ยครับประมาณสักสิบนาทีพอท่านตัดสินใจป๊ะปะแล้วก็มา
เหรอ โอ้ ช่วยกันนะ
ครับ
มีมีครับนี่เลยเหรอนานาสาระถ่ายวิดีโอ
ครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
นายครับถ้าสถานที่ไม่พอก็ยินดีนะ
อ่ายังคุยกับท่านผออยู่
เพราะว่า ครับ
ประมาณว่า
ขอขอขอยืมใช้ห้องประชุมอาจารย์
ตอนนี้เต็มแล้วเนี่ย ตอนนี้
เต็มยัง
เต็มแล้วเนี่ย คนไข้ที่รอเนี่ย
เต็มนะฮะ
ถ้าเปิดปุ๊บคนไปก็เต็มเลย
เปิดปุ๊บก็เต็มเลยฮะ
ก็ต้องหาที่ใหม่นะเนี่ย
อ๋อ ก็ยินดีครับถ้าแต่ต้องไปตรวจดูก่อนนะว่าจะเอาตรงไหนอย่างไร
แต่ว่า ตรงนี้มันอยู่กลางชุมชนไปหรือเปล่า
เออนั่นแหละต้องไปตรวจดู
ถ้าได้เนื้อเยื่อจะดีมากผมอยู่นอก
เออ
แต่ว่าคุยสองทีแล้วยังไม่โอเค
เพราะว่าผมต้องเอาเข้าที่ประชุมกรรมการสถานศึกษา แต่โดยส่วนตัวเนี่ยก็ยินดีครับท่าน
ดู
เออ
ดูของเทศบาลสามตรงนั้นก่อนไปโรงพยาบาลก่อน
เอาใช่ครับ ครับครับท่านโอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับอาจารย์
ยินดีนะครับคุณหมอครับ
ครับ
ยินดี
ขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ค่ะ
เออเออเนี่ยเขาก็ยินดีครับท่านครับเนาะ
อาจารย์ถ้าเกิดมีขนมอะไรจะมามาจากคนไข้
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เอ่อเลขานายอำเภอครับวันนี้โรงเรียนโนนสูงศรีธานีมาบริจาคกี่เครื่องนะ
เยี่ยมขอบคุณค่ะ
กี่บริจาคเท่าไหร่นะสิบ
สิบเตียงสองหมื่นห้าพันบาทค่ะ
สิบเตียง สองหมื่นเตียงละสองพันห้า
สองพันห้าขอบคุณมาก
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ยังเหลืออีกไหมคะ ยังอีกค่ะเรื่อยๆค่ะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้เพิ่มขึ้น ถ้าเปิดปุ๊บก็เต็มเลยค่ะ
อย่างที่ทราบบอกมีอะไรก็ประสานครับ
ต้องเอา work แบบนี้นะคุณเนี่ยคุณติงคุณต้องอย่างนี้นะนี่นี่พี่ต้องไปปรับปรุงให้พี่ท่านผอ
โอเคครับ โอเค อยู่นานไม่ได้ ถ้ารักกันจริงห้ามอยู่นาน
คุณ อย่างนี้เนี่ย.